คลิปนี้เรามาตั้งค่าสแกนจ่ายด่วนโดยไม่ต้องใส่รหัสของธนาคารกรุงไทยนะครับ ในแอปกรุงไทย Next นั่นเอง การสแกนจ่ายด่วนนี้นะครับทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปที่กรุงไทย Next นะครับแอปนี้นะครับ เราปิดโฆษณาไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ กดไปเลย เห็นไหมครับ จะมีเมนูหนึ่งสแกนจ่ายด่วนเรากดไปเลยนะครับ เขาให้ใส่รหัสพินของเรานะครับ ใส่รหัสพินแล้วก็มาที่หน้านี้นะครับ เขาบอกว่าเปิดการใช้งานสแกนจ่ายด่วนเราเปิดเลยนะครับ ทีนี้วงเงินสูงสุดนะครับ ก็คือ 5,000 บาทนะครับ
เราสามารถที่จะเปลี่ยนวงเงินตรงนี้ได้นะครับ ตามความเหมาะสมของเรานะครับ เช่นสมมุติว่าเราไปจ่ายตลาดในคราวเดียวนะครับ ซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้มาตั้งตรงนี้ เราก็ต้องสแกนจ่ายโดยใช้รหัสทุกครั้งเลยนะครับ แต่เมื่อเราตั้งตรงนี้นะครับ ก็ตามวงเงินที่เราเหมาะสมกับเราก็ไม่ต้องใส่รหัสนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้เกินในวงเงินที่เราใช้นะครับ คือก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเรามีเงินอยู่ในบัญชีนะครับ แต่แค่ต้องใส่รหัสพินแค่นั้นเอง
ผมตั้งไว้สัก 1,700 นะครับ เห็นไหมครับเขาเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่ได้หมายความว่าหลังจาก 1,700 แล้วเราใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ได้แต่ว่าก็คือเราก็ต้องใส่รหัสให้ครับ ซึ่งเมนูสแกนด่วนเนี่ยนะครับ แล้วแต่แบงค์นะครับ บางแบงค์ก็ใช้ว่าสแกนจ่ายด่วนนะบางแบงค์ก็ใช้ว่า Quick Pay บางแบงค์ก็ใช้ว่า Fast Pay แต่บางแบงค์ก็ยังไม่มีเลยนะครับ เมนูนี้นะครับ คลิปนี้เป็นการตั้งค่าสแกนจ่ายด่วนๆเลยนะครับ ของแอปกรุงไทย Next นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ